Mami Ami D Y.
ทุกคนแม่มี่กลับมาอีกแล้ว วันนี้แม่มี่มาลงคลิปเต็มของเคสโทรศัพท์มิ้นช็อคนะคะ นี่เลยเรากำลังจะทำโคนไอติมนะ แม่มี่ก็จะพยายามลงให้ครบทุกคลิปอะทุกคน แต่ว่าเอ่อแค่ทำคลิป Shorts ก็ไม่ค่อยมีเวลาละ โอเค วันนี้แม่มี่มาลงคลิปเต็มย้อนหลังไปเดือนนึงเลย มีใครอยากดูบ้าง แน่ใจมากว่าหลายๆคนต้องลืมเคสอันนี้ไปแล้วแน่ๆ มิ้นช็อกอันนี้เนี่ยแม่มี่ปั้นเองนะทุกคน เห็นปะ ปั้นเสร็จแม่มี่ก็เอามาเคลือบเรซินมันจะได้มีความแวววาว เออ นี่เปิดเครื่อง อ่ะ ต่อไปเราก็มากดโคนไอติมกันนะคะ โคนไอติมอันนี้ก็จะเป็นสีช็อกโกแลตนะ รอให้มันแห้งนิดนึง ให้ผิวหน้ามันแบบว่าไม่ยืดแล้วอ่ะ เออไปเราก็จะมาทำไอติมมิ้นท์ช็อกกันนะทุกคน
ต่อ
ใช้สีแบบว่าสีเขียวมิ้นท์ คือแค่เห็นสีก็ได้กลิ่นแล้วอ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้กลิ่นจริงนะทุกคน <laughs> หิวซะเลย อ่ะ สีมันละมุนมาก ฉันชอบมากสีนี้แล้วก็คลิปปั้นดินเนี่ย
เออแล้ว
ที่เป็นชาไข่มุกอ่ะ ขอโทษทีไม่ได้ถ่ายไว้ก็เลยไม่ได้ลงนะทุกคน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคลิปหน้าจะมาสอนปั้นดินนะทุกคน ใครอยากให้แม่มี่สอนปั้นอะไรบ้างคอมเมนต์มาได้เลย ต่อไปเราก็จะมาบีบครีมรอบๆตัวกล้องนะ
ตรง
นี้เนี่ยไม่ต้องกลัวมันเลอะนะทุกคน เพราะว่าเวลาเราบีบครีมรอบตัวกล้องเสร็จแล้วเนี่ย เราจะใช้ไม้หรืออะไรก็ได้
อืม
ปาดมันดูแบบ เออ โอเค พอใช้ได้ก็โอเคละ อ่ะ ต่อไปก็ขอบจ้ะ ทำไมสีมิ้นท์มันออกเยอะกว่าช็อก <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ สงสัยแม่มี่แบบว่าองศามืออะ องศาการแบบ องศาครีมอะมันแบบสีเอาสีด้านสีเขียวออกมาเยอะกว่าทุกคน ถ้าใครบีบครีมทูโทนแบบนี้แนะนำให้ปรับองศาก่อนนะ มันจะได้ออกมาเท่ากัน อ่า นี่จากขอบ คือแบบเวลาบีบไปนะคือกลิ่นมิ้นท์ช็อกมาเลย <laughs> แต่จริงๆมันกินไม่ได้ มันเป็นครีมปลอม อ่ะ เราก็มาใส่ขอบติดดอกมงดอกไม้ อ่ะ มีโอริโอมิ้นท์ช็อกไปจ้า
อ่ะหนึ่ง
เครื่องดื่มมีสามแก้วนะทุกคน เอาล่ะ แล้วเราก็มาทำครีมหยดกันด้วย